สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan ฝนตกค่ะ ข้างนอกเดี๋ยวนี้ฝนตก บักแหงเด้อค่ะเมื่อกี้นี่ก็ได้ เสียงดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ มาบ่เป็นเติมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาอยู่เหือนบ่ได้ออกไปข้างนอก ออกไปแล้วเข้ามาแล้วก็บ่ได้ออกอีกหรอกค่ะ มาค่ะ กะพ้อกันกับเอยก็มีแต่พามากินนั้น กินกาแฟหรือว่าดื่มกาแฟบ่คะอากาศเย็นๆก็หาอันเครื่องอันดื่มอุ่นๆเนาะค่ะเนาะมา มาเด้อเทเลยนะคะ กาแฟจากกาแฟโอ้ยหอมแท้เนาะฮ่าชื่นใจจ้ะกาแฟมาเอ้ยนภาหูบกาแฟซะก่อนเด้อร้อนๆร้อนๆเนาะจ้ะเนาะโอ้ยชื่นใจค่ะมีแฮงมีแฮง <laughs> มากินกาแฟกับนภามาเจอค่ะนี่มากินขนม ขนมลดราคาค่ะ อยู่ร้านอันเบเกอรี่อันเกอเหือนเอ้ยนี่เพิ่นก็มีลดคุมื้อเด้อค่ะ ก็ดีคือกันต้องใส่เอ็ดหลายเนาะค่ะเนาะก็ต้องขายออกไปว่างั้นเถอะปะขนมอบค่ะมาใส่อันนี้ใส่ชีสใส่ชีสเด้อจ้ะเด้อนี่เด้อหน้าตาพวกก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ข้างหลังเด้อจ้านี่ค่ะถ้าพูดแล้วลดหุ่นก็กินนั่นครึ่งนึงเนาะจ้ะเด้อเพราะว่ามันก็อันนั้นสูงอยู่เด้อค่ะแต่หรือว่ากินแล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยจ้ากินแล้วบ่ออกกำลังกายนั่งอยู่นี่บ่ได้เด้อค่ะน้ำหนักขึ้นไวเด้อค่ะอาหารอาหารแถวทางเฮือนเอ้ยนี่มันเป็นอันมันมีนักทางแป้งแล้วก็พวกเนยเนาะค่ะเนาะน้ำตาลถ้าน่ะกินเราก็ต้องอันหมั่นออกกำลังกายว่าหั่นเถอะไปออกอันบ่แม่นว่ามากินแล้วบ่ได้ออกบ่ได้เด้อค่ะก็เป็นผลร้ายกับตัวเองเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เว้ากันตรงๆนำเรื่องความสวยความงามแม่นบ่ถ้าเฮาว่าอันทั้งแม่หญิงทั้งผู้ชายเนาะค่ะเอ้ยว่าถ้ากินแล้วก็นั่งบ่เอ็ดเตอก็โอ้ยอ้วนเร็วเด้อค่ะถ้าพูดตรงๆก็พวกเนาะค่ะเนาะมันมันทั้งมันทั้งทั้งแคลอรี่สูงว่างั้นเถอะไปบางอย่างก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เฮาเฮิงๆเอาก็กินเนาะค่ะเนาะแซ่บอันนี้เพิ่นเอิ้นอ่าเพิ่นเอิ้นแต่เลือทางเอิ้นเอิ้นเอ้ยเอิ้นแต่ขนมสดอันสอดใส่อันอบใส่ชีสเนาะค่ะเนาะ Breakste Kaasbrood อืม ขนมสอดใส่ชีสว่างั้นเถอะปะชีสเนี่ยคือคือก๊าซค่ะทางทางบ้านเอื้อยเอิ้นชีสก็คือก๊าซบางเทื่อไปเห็นเอื้อยเว้าเพิ่นเราเว้าเตอก๊าซก๊าซบ่แม่นน่ะมันบ่แม่นเทียนเด้ค่ะ มันเป็นขนมอันเป็นชีสอันถ้าเป็นบ้านเฮาก็ได้มาฮักคือเบิ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้อบมาใหม่ๆนะคะมันร้อนอยู่ อันนี้เอ้ยเอามาแล้วมันก็ยักเย็นแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ใส่อันสอดใส่อันชีสค่ะ อย่างว่าไปซื้อขนมอันเนียนหุ่นอันน่ะใส่ให้ฟังค่ะพนักงานมันกำลังอันมาจัดอ่ะกินบัดนี้เนาะค่ะเนาะจนว่าว่าอ้าวมันเป็นแบบแล้วสิอืมตามด้วยกาแฟโอ๊ยมีแหงค่ะหอมๆอืมก็เลยนะใช้เรื่องพนักงานเอ้ยก็ไปยืนอยู่นะคะเอ้ยก็ไปอ่านพอดีเพิ่นเอามาติดว่าเพิ่นลดราคา ซื้อสองจ่ายอันหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็เลยเอ้ยก็เลยเลื่อนออกมาให้เพิ่นอันเข็นเข็นรถออกมาเพิ่นเอามาอันจัดของเพิ่นน่ะค่ะพนักงานก็รู้จักกันอยู่ค่ะเพราะว่าไปอันช็อปบ่อยเนาะค่ะเนาะร้านมันเกือบ้านก็เลยเอ้ยก็เลื่อนออกมาเด้อค่ะเอ้ยก็มัวแต่เบิ่งเพิ่นก็หยุดเพิ่นก็ <laughs> เอ้าเอ้ยก็เลยนึกในใจว่าเอ้าเพิ่นคือบ่เพิ่นคือบ่อันเอาของเพิ่นลงอันที่ว่าเพิ่นน่ะมันเป็นแผงมันว่างๆอยู่เพิ่นก็ทาเอ้ยค่ะเอ้ยก็เลยเหลียวเบิ่งบัดนี้เพิ่น <laughs> เอ้ยก็จับอยู่เอ้ยเลยเอ้ยก็บ่ได้บ่ได้สงวนใจว่าเพิ่นน่ะอันเอ้ยเลื่อนออกอีกสินะคะเพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็ยิ้มอยู่ค่ะหัวหัวเราะอยู่บัดนี้เอ้ยเลยบอกหั่นเอ้าเพราะว่าอันที่เอ้ยอยู่เพราะเฮาน่ะไปเสื้อตรงนั้นเพิ่นว่าเอ้ยเพิ่นเลื่อนออกมาเอ้ยเพราะว่าเพิ่นน่ะอันเพิ่นน่ะอันผองตรงนั้นเสียก็เลยพากันหัวกันค่ะ <laughs> อู้สร้างเป็นเนาะเพิ่นว่าเฮาเฮาว่าน่ะไปเสื้อมองที่โตยืนเอ้ยก็เลยอ้าวคือโตคือบ่บอกเฮาว่ะเฮาก็เลื่อนออกเอ้ยก็เลยข้ามมาอีกฝั่งนึงอันเก้อๆกันนั่นแหละค่ะก็เลยพากันหัวกันเพิ่นก็หัวเอ้ยก็หัวเพราะว่าเอ้ยเพิ่นคิดเอ้ยเพิ่นยืนจึ้งอยู่เด้อค่ะเพราะว่าเอ้ยคิดว่าเพิ่นก็เสื้ออีกแผงนึงสินี่นะมันก็เลยเป็นอันที่ว่าอันเรื่องตลกเอ้ยว่า อืม แซ่บอยู่ค่ะแซ่บ วันนี้เอ้ยก็เลยหยิบเอามาเพิ่นก็เลยหัวเราะ เพิ่นว่าแซ่บได้มันเพิ่งสุกเพิ่นว่าก็บ่ติเพิ่นดอกค่ะ วันนี้เอ้ยน่ะมาเอ้ยเลยพอดีอันก็เลยเว้าหยอกเอ้าทำงานซะเฮ้ยเด้อว่ะ <laughs> เพิ่นก็เลยหัวเราะขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นว่า รูปเอ้ยมื้อนี้มันสิเป็นอันมันสิเป็นจืดๆเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นสภาพอากาศ อากาศข้างนอกมันเป็นสีอัน มันเป็นสีเทาเด้อจ้ะเด้อวันนี้เพิ่นมีแดดเห็นไหมวันนี้แดดออกแสงเพิ่น แดดออกนี่ก็บ่แม่นว่าแดดน่ะออกหึงเด้อค่ะ แป๊บเดียวจักหน่อยก็ไปอีก เอาลองเบิ่งดูเพิ่นน่ะออกหึงซำเด้อนั่น เห็นบ่เอ้ยเว้าก็ไปแล้วเห็นนะ ดีบ่มีฝนลงอีก แล้วเดี๋ยวเว้ากำลังพี่แดดก็คือกันกำลังชมนี่ชมบ่ได้เด้อค่ะช่วงนี้แต่ว่าพี่แดดออกแล้วนี่เพราะว่าหันมาว่ามืดตื้อก็มีเป็นอัน สีอันบรรยากาศโรแมนติกสีอันเทาๆน่ะค่ะแล้วเดี๋ยวมืดกึ๊บ ได้เปิดไฟหมดคู่ดวงก็มีค่ะอันนี้ไปแล้วนะ ดีหลังเทื่อก็ลมมาอีกทั้งลมทั้งฝนนะคะ คำพูดเลยกินก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยจ้ะเด้อแล้วก็ไปย่างข้างนอกก็ได้ค่ะ อืม พี่แมวก็เล่นไปแล้วเมื่อกี้นะ สองมื้อนี้พันบ่เห็นหยุดอะค่ะมันไปไวไว อืม พี่เดือดออก เมื่อกี้นี้ไอเขยเอ้ยโทรมาค่ะ เพิ่นบอกว่าอันตุ๊กตาตัวอยู่เฮียนอยู่ว่าตัวมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นนึกว่าเอ้ยไปกับแฟนเอ้ย อยู่ว่ะ เพิ่นอยากที่โทรมาเพิ่นก็บอกว่าเฮาอยากเฮอโตตัดผมบ่เฮา เอ้ยสิเป็นคนตัดผมเฮออัน ก็ ก็ใช้เครื่องไฟฟ้าดอกค่ะมันมีอันนั้นอยู่ เพิ่นก็เลยบอกว่าเฮาอยากตัดผมเพราะผมเฮามันยาวเพิ่นว่าตัดให้เฮาก็ได้อยู่ว่าเพิ่นว่า เอ้ยก็เลยบอกได้ว่าตัวน่ะมาตอนตอนบ่ายๆเด้อว่า น้องเฮาเด้มาตอนเลยก็ตอนมันบ่ายๆหั่นบ่ว่าเออๆคำซั่นเฮาจังมาตอนที่ว่าอันพุ่นแล้วบ่ายๆพุ่นเฮาจังมาหาเพิ่นบอก เพิ่นก็โทรมานัดก่อนเพราะเฮาก็ว่าย้านโตยากเพิ่นว่าเฮานึกว่าโตไปนำแฟนโตเพิ่นว่า มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ้ยว่า ก็ตอนบ่ายๆเอ้ยก็มีงานได้ตัดผมค่ะตัดผมเฮ้อไอ้เขย ก็ เอ้ยเคยตัดเด้อพันกันหลายปีแล้วอยู่เนาะค่ะเนาะหลายปีก็แต่ก่อนมาก็ไปร้านตัดผมเลยค่ะ บัดนี้ช่วงมันมันเป็นช่วงการ อ้ามื้อนี้เอ้ยตังเอี่ยมเนาะค่ะจักเอ้ยไป โทษหลายๆมันเป็นช่วงการติดเชื้อเนาะค่ะเนาะติดเชื้อแล้วร้านตัดผมเพิ่นเลยปิดเรื่องของเรื่องเนี่ย อันเริ่มต้นเนาะค่ะ แต่ว่าของแฟนเอ้ยเนี่ยเอ้ยเอ้ยสิเป็นคนตัดเธอเอง เพิ่นบ่ได้ไปอัน ของแฟนเอื้อยตุ๊กตานี่เพิ่นบ่ได้ไปร้านตัดผมมายาวนานแล้วเด้อค่ะเพราะว่าอัน ร้านตัดผมเพิ่นนั้น ยี่สิบห้าปีเนาะค่ะเนาะอันคนที่เพิ่นเคยชินบัดนี้เพิ่นเลยปิดร้าน บัดนี้แล้วอันบ่มีผู้สืบต่อค่ะบ่มีผู้อันสานต่อว่าซั่นน่ะไป เพิ่นเลยปิดร้านก็คือขายร้านไปให้คนอื่น บัดนี้เพิ่นเลยไปอัน คนอื่นนี่เพิ่นเลยไปเทื่อสองเทื่อเทื่อที่สามเพิ่นเลยบ่ไปค่ะแฟนเอ้ยเพิ่นบ่มัก เฮาก็เว้ากันบ่ได้เนาะค่ะเนาะอันความชอบของอัน เฮาอันแฟนเอ้ยเพิ่นชินอันกับอันผู้เก่านะคะร้านผู้เก่าที่เพิ่นทำตัดมากันยี่สิบ ยี่สิบห้าปีนะคะอันอยู่เอาแต่ไปแต่ร้านนั้นมาร้านอื่นก็บ่เคยไป มันก็เลยเป็นความผูกพันเนาะค่ะเอ้ยว่ามันเป็นความเข้าไปนั่งโต๊ะแล้วบ่ต้องเว้าเตือสิเนี่ยค่ะอันเจ้าของอันที่ว่าเพิ่นสร้างตัดผมมันก็ตัดเธอแล้วก็พอใจสินะคะ บ่ได้มีติบ่ได้มีเตือสิค่ะ จนเพิ่นว่าอันปลดเกษียณเนาะค่ะเนาะคือบ่ได้ทำ ก็คนอื่นครอบครัวเพิ่นก็บ่เอาลูกเต้าเพิ่นก็ไปมีหน้าที่การงานใหม่เพิ่นก็บ่มาบ่มาสืบต่อสิว่าไปที่เอ้ยสังเกตเบิ่ง เพิ่นก็เลยขายให้คนนั้น เธออันเจ้าของผู้อื่น เจ้าของผู้อื่นเพิ่นก็ ก็เอาลูกค้าเก่าเพิ่นก็ไปลางคนเพิ่นก็หยุดลางคนเพิ่นก็ ไปเนาะค่ะก็ตามที่ว่าตามความชอบแฟนเอ้ยนี่ก็ไปสามเทื่อค่ะอันผู้เก่าอันผู้ใหม่เด้อค่ะผู้ใหม่ ไปสามเทื่อแล้วเทื่อที่สามแล้วแล้วจากเทื่อที่สามแล้วเพิ่นเลยบ่บ่ไป เพิ่นเลยไปหาอีกร้านข้างๆทางเฮือนเอ้ยนี่ก็มีหลายร้านค่ะ ก็ไปอันก็บ่มักค่ะก็บ่มักเป็นเพิ่นเลยบอกว่าเฮาบ่มักเพิ่นว่าหั่น เอ้ยก็บ่ฮู้จักความเว้าเนาะค่ะเนาะคำบ่มักก็บ่บ่ไปเนาะค่ะ บัดนี้เอ้ยเลยเพิ่นเลย นั่งไปนั่งมาเพิ่นเลยบอกว่าโตตัดเฮาบ่ได้บ่ตุกเพิ่นบอกหั่น เอ้ยเลยบอกว่าได้บ่ว่าเพราะว่าอัน เฮาคำตัวอย่างคือเฮาตัดเฮาก็ตัดเถอะว่าตัดเถอะแต่ว่ามันต้องมีเฮาจังซื้ออุปกรณ์มันก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตนะคะก็หลายหลายเหรียญหลายอัน ก็หลายตังค่ะพูดตรงๆก็ อันนี้เอ้ยก็ยังใช้อยู่เพราะว่าเพิ่นก็เอาอย่างดีเลยสิค่ะแพงแด่แต่ว่าใช้ได้หลายปีแล้ว เพิ่นก็เลยซื้อมาค่ะซื้อมาเอ้ยก็เอ้ยก็ตัดเลยค่ะเอ้ยก็ที่จริงเอ้ยก็บ่ได้เป็นแต่เด้ค่ะแต่ว่าเอ้ยเป็นคนที่ว่าชอบสังเกตเวลาเอ้ยไปร้านทำผมเนาะค่ะเนาะ มันทั้งมีทั้งแม่หญิงทั้งผู้ชายใช่ค่ะ เอ้ยก็ไปร้านทำผมมันประจำเนาะค่ะอัน ร้านทำผมประจำนี่ก็ไปก็ช่างเพิ่นก็บ่ต้องเว้ากันเยอะเนาะค่ะเนาะมันเข้าใจกัน คือสีผมสีตัวนี้ก็คือกันอันสมัยสมัยนั้นเด้อค่ะอันที่เอ้ยใส่ให้ฟัง สมัยก่อนที่ว่าโรคน่ะบ่ได้มีโรคติดเชื้อเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเป็นเอ้ยเข้าใจค่ะบัดนี้แฟนเอ้ยแล้วเอ๊ะสิเหลือเพิ่นก็บ่มักเนาะค่ะเนาะไปอัน คือเอ้ยใส่ให้ฟังอันเพิ่นมาอันนี้บ่แม่น อัน เอ้ยก็เลยอันเพิ่นเลยเพิ่นก็เลยสั่งอันอุปกรณ์มาเอ้ยก็เลยตัดเถอะเพิ่นค่ะก็ ทดลองแต่ว่าคือเอ้ยว่าเอ้ยสังเกตเวลาเอ้ยไปร้านทำผมเนาะค่ะเนาะเอ็ดผมมันมีอันลางเทื่อผู้ชายอันวัยรุ่นแด่ผู้เฒ่าแด่เนาะค่ะเนาะวัยคุณโสแด่วัยเด็กน้อยแด่มันก็มีหมดเนาะค่ะเนาะก็เบิ่งอัน เพิ่นก็เทคนิคการเพิ่นเพิ่นตัดว่างั้นเถอะไป เอ้ยก็เลยจำมาเบิ่งอันก็เลยมาหัดอยู่นำอัน ตัดเทื่อแรกเพิ่นก็พอใจเด้อค่ะเพิ่นก็โชคดีไปเอ้ยว่าหั่น ก็ถามแฟนเอ้ยว่าโตพอใจเพิ่นบอกหั่นคักเพิ่นว่าหั่น อันเทื่อหน้าเอาสั้นกว่านี้อีกหน่อยนึงเพิ่นก็เพิ่นก็บอกเฮาเนาะค่ะเฮาก็มีรู้จักว่าเฮาน่ะเอาเบอร์ตือเนาะค่ะเนาะมันมีนัมเบอร์อยู่เอ้ยก็เลยอันนั้นเอ้ยก็ตัดมาได้หลายปีแล้วค่ะ หลายปีแล้วจนนั้นกระทั่งอัน แฟนเอ้ยนี่ก็บ่ได้ไปอันร้านทำผมอีกเลยเอ้ยก็นวดตะเลยอัน นวดเนิดไหล่เลยหัวเหอพันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มันสะดวกกว่าเฮาอยู่เหือนว่าหั่นต่อไปบ่ต้องไปอันนัดว่าร้านอันเวลาเท่านั้นเวลาเท่านี้เพิ่นก็เลยชินค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้ไปอีกเลยก็มีแต่เอ้ยตัดเธอผมผมของแฟนเอ้ยนี่ บัดนี้ไอเคยเอ้ยเลยเพิ่นเลยมาช่วงที่ว่าการติดเชื้อเนาะค่ะเนาะร้านเพิ่นเลยปิดค่ะ ปิดแล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นหุนหวยเด้อค่ะบัดนี้เพิ่นเลยมาหาเอ้ยบัดนี้ บัดนี้เพิ่นเลยเพิ่นเลยบอกว่าหันอัน เพิ่นเลยถามน้องเพราะว่าโตร้านโตอันทำผมตัวนี้เขาบ่ปิดอ่ะแล้วว่าปิดก็ย่ามันบัวแล้วเพิ่นว่าเฮาบ่ได้ไปมาหลายปีแล้วน้องเพิ่นบอกเพิ่นบอกแฟนเอ้ยนี่ อันเมียเฮาตัดเธอเพิ่นบอกหั่นสร้างว่าแท้เพิ่นว่าหั่น หั่นคำสั่นกะ โตตัดหรือเฮาบ่ได้อาตุกเพิ่นว่าหั่นเพิ่นก็เลยมาอันเทื่อแรกค่ะเอ้ยก็ตัดเทื่อได้ค่ะเอ้ยก็เอาอันที่ว่าเครื่องอัน เครื่องอันทำมือมือทำผมเนาะค่ะเนาะเครื่องตัดผมของแฟนเอ้ยมาตัดเธอ ตัดเธอเพิ่นเป็นถูกใจค่ะบัดนี้เป็นถูกใจเพิ่นว่าเอ้าคักคนร้านทำผมซ้ำเพิ่นว่า เพิ่นก็ยินยอเอ้ยดอกค่ะเอ้ยคิดว่าเพิ่นยอเอ้ยเพิ่นเพิ่นย้องอะนะค่ะ เอ้ยก็เลยหัวเราะเอ้ยก็นึกว่าตัวเว้าเล่นบ่ว่าบ่แม่นเด้เพิ่นว่าหั่นอีหลีเพิ่นว่าหั่น อัน เพิ่นบอกว่าเอาระยะอันสั้นเบอร์เท่านั้นเบอร์เท่านี้มันมีอยู่เนาะค่ะเนาะที่ว่ามันที่ ที่อยู่นำอันเครื่องของเฮามันมีอยู่เฮาก็เปลี่ยนเอาซิเออก็ตัดเพิ่นข้างล่างเอาสั้นข้างบนเอายาวสินี่ค่ะเฮาก็เปลี่ยนเฮาก็ตัดเธอหันโตคือมีเทคนิคคักแท้เพิ่นบอกเพิ่นก็ย้องดอกค่ะเอ้ยก็เลยหัวเราะ ก็ตั้งแต่หันมานะคะเพิ่นก็เทื่อหน้าเฮามาตัดนำได้อยู่ว่าคำตัวน่ะคิดเงินเฮาก็น่าจ่ายเฮอเพิ่นบอกเพิ่นก็น่ารักเด้อค่ะ เอ้ยก็เลยบอกว่าบ่ได้คิดตะเลยเอ้ยว่าสิบ่ได้คิดตังค์แต่มาโลดเอ้ยว่าซั่น กังกะแต่นั่นมานะคะเพิ่นก็มาตัด ก่อนเพิ่นเอาไปส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยอยู่เหือนนะคะลางเทื่อเพิ่นไปล่องเรือ เป็น สี่ห้า เดือนเนาะค่ะเนาะอ้ายๆเขยของเอ้ยตุ๊กตานี่แต่ว่าช่วงนี้มันก็บ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ไปร้านทำผมนะคะก็มาคำว่าน่ะทำผมก็ โทรมาหาเอ้ยค่ะ เอ้ยก็บ่ได้คิดตังค์แต่เด้ค่ะ เพิ่นก็น่ะเสียเฮอ เพิ่นก็น่ะเฮออันเอ้ยว่าบ่บ่เอาเอ้ยว่าซั่นนี่ลางเทื่อมันก็หิ้วอันช่อดอกไม้มาเฮอเนาะค่ะเนาะอัน ลางเทื่อก็บ่มีบ่ต้องเอาแต่เลอมาก็ได้เอ้ยว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นก็น่ารักค่ะลางเทื่อเพิ่นก็ ช่วงเหลือที่ว่าอันนั้นเพิ่นก็ซื้อ ซื้อหั้นซื้อนี้เนาะค่ะเนาะอาหารมาเฮอว่าหั้นเดี๋ยวไปแล้วก็มานั่งเอ็ดกินกันแล้วก็จั่งมื้อซั่นค่ะ ก็ มันก็เป็นครอบครัวเนาะค่ะก็อันนี้มื้อนี้เพิ่นก็โทรมาอีก เฮามาตอนบ่ายๆเด้อเพิ่นว่าก็บ่เป็นเตอเอ้ยว่าสิมาโลดเอ้ยว่าซั่น ก็ มันก็เป็นวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ว่าโตนี่โตก็ไปคิดเงินอันคิดเงินก็ได้แล้วเด้เพราะว่าหัวหนึ่งตั้งหลายตังค์ เอ้ยก็เลยบอกว่าบ่ได้คิดนำโตแล้วเราเป็นครอบครัวไปคิดเสือสิหันว่า <laughs> เอ้ยเฮาก็เฮาบ่แม่นสั่งมันไปคิดว่าเฮาน่ะไปเอาอัน ตัดผมเอาเงินเฮาบ่เอ็ดเฮาเอ็ดบ่ได้ว่าคำตัวนำมาตัดว่าโตถูกใจเฮาก็ตัดเถอะเอ้ยก็ว่าซั่นนี่เนาะ อันนี้คุยให้ฟังก็พอดีอันมื้อตอนบ่ายเอ้ยก็น่ะมีงานทำค่ะ อันนี้กับข้าวอันเตอเอ้ยก็มีเต็มหมดเลยบ่ได้ออกไปก็เลย เพิ่นก็ยังบ่ได้มาตอนนี้ดอกค่ะเพราะว่าอันนี้มันยังอันยังยังเช้าอยู่ ขนมชีสนี่หอมๆเลยค่ะเพราะว่าเข้าตู้อบเนาะค่ะเนาะ กรอบนุ่ม ชิ้นสุดท้ายค่ะคำสุดท้าย อืม กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะเนาะจักเอ้ยก็ฝอยเอ้ยฟังนำเนาะค่ะเนาะ พากินขนมอัน สอดไส้ชีสออกจากอันอันเตาอบของอันร้านเบเกอรี่ พันลดราคาค่ะ ก็เลยซื้อมา อันขากลับไปส่งหลานน้อยมันส่งหนังสือพิมพ์นำก็เลยอันแวะเข้ามาก็ก็เก้อเหือนเอ้ยค่ะมันบ่ได้ไกลอัน ประมาณห้านาที ถ้าย่างไปก็ได้ ก็สะดวกอยู่ค่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่เหือน ก็ซื้อเข้ามาแล้วก็เลยมาคุยเรื่องเตอะค่ะคุยเรื่องตัดผมเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอ้ยก็เว้าหลายอยู่เด้อค่ะมื้อนี้แม่นบ่ เอาอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะเด้ออ่ะกาแฟก็หมดขนมก็หมดแล้วค่ะ บรรยากาศพี่แดดก็เหี้ยไปแล้วอีกแล้ว วันนี้ก็ เอ้ยก็สิบอกว่าอัน คือพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ อ้าเบิ่งแม่เอ้ยเป็นเอี้ยมค่ะมื้อนี้เป็น <coughs> โทษหลายๆ <coughs> อันก็เฮอมีความสุขค่ะแฮปปี้กับวันใหม่เนาะจ้ะเนาะแล้วเอ้ยก็สิบอกว่าขอบคุณหลายๆหลายๆเอ้ย Tutaphafan แล้วก็ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ